สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ TomsBag ค่ะ วันนี้เราจะมา Unboxing Louis Vuitton กล่องนี้กันมาเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ มาเลยจ้า เปิดเลย และข้างในนี้ก็คือ Pochette Metis Reverse นั่นเองนะคะ นี่ไง สวยมากตัวนี้เป็น Rare Item เลยนะ เป็นของหายากชิ้นหนึ่งเลยนะ ทุกคนจะทราบกันดีเนาะหายากจริงๆนะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็ได้มาครองนะคะ สวยมากตัวนี้ ตัวคาวไฮตัวนี้นะคะ จะเป็นสีดำเนาะก็จะสะดวกแล้วก็ใช้ง่ายกว่าตัวรุ่น monogram ธรรมดา ตัวนี้จะเป็น2สีแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นรุ่น reverse นั่นเองเนาะ ก็คือสีมันจะสลับกันแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็เป็นสี reverse นะ แบบนี้ ส่วนด้านในนะ 1 2 3 มี 3 ช่องด้วยกันนะคะ เป็นผ้าแบบนี้ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นสายนะคะ ซึ่งสายก็ปรับได้เนาะ สายก็จะเป็นสี reverse สวยงามมาก ละมุนมากค่ะ สวยมาก อะไรก็เป็นสีทองเนาะ เป็นอะไร gold color hardware นะคะ นี่ก็จะเป็นการ์ดที่จะบอกว่าวัสดุเป็นอะไรบ้าง เป็น Gold fabric exterior textile lining calf skin trimming นะคะ ตัวนี้ ใบนี้นะ ดูก่อน อ่ะ made in Italy ค่ะ ใบนี้ สวยงามและแน่นอน DC ต้องเป็นปี 2000 แน่นอนเลยนะใบนี้นะ แต่ว่าช่อง date code นะคะ จะอยู่ในช่องนี้แหละ อยู่ในช่องนี้ ซึ่งมันจะมืด มันจะมืด เดี๋ยวเราค่อยไปดู ค่อยไปส่องนะคะ สวยงามมากนะคะ หายากก็จะได้มา โอ้โห แย่งชิงสุดฤทธิ์นะ สวยงามนะคะ อุปกรณ์ก็ครบแบบนี้แหละเนาะ มาพร้อมกล่องถุงผ้านะคะ สวยงามใส่กลับได้เนาะโลดค่ะ สมการรอคอยนะคะใบนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ